จังไดล่ะ แล้วซั่นเดี๋ยวคนไข้ไปก่อนเดี๋ยวใหญ่ไปน้ำก้นได้บ่เพราะว่าใหญ่ต้องเบิ่งซุมนั้นนำอีกบาง
ของการเติมดื่ม
ไปไป
เพศชายอายุประมาณห้าสิบปี
แกปาดหน้าเขามาแล้ว
เกือบประสานง่า
เขาบ่พ้นไหมครับ คือส่วนอยู่ฝั่งซ้ายเหรอครับบัดนี้รถมื่นครับแม่นรถปีนไหมครับ รถกลับข้างไหมครับ เนี่ยส่วนมองนี้มั้งครับ
มันคือส้นทางนี้ก็ไปทางพุ่น
เอางงเลยไป
ตำแล้วหมุนไหมครับ ตำแล้วหมุน
มันตำไม่ซื้อไหน
ตำอยู่สุดทางซีเรียนครับ
ฮะ
สุดทางซีเรียนพุ่นนะครับ คือว่าเพื่อนหักเขามาน่ะนะหักเพื่อนหักเขามาเลยนะวันนี้ผมได้ตำช่วงนี้ วันนี้รถก็เลยหมุนกลับหลังหันไปทางนี้
โอ้แล้วสวนกันเข้าเทียบแบบ
เบียดเบียดด้านข้างนะครับ
หมายความว่ารถแรงมันต้องกันครับ
เมียนครับคือว่าผมหลุดไฟเขียวมา วันนี้
ซื้อคุณมันวะ
เมียน
แรกคุณมันวะ
ครับ วันนี้รถหน้าล่อมาไอ้น้ำน้ำไทยรถสงวนใช่วันนี้
พ่อจะใส่หนึ่งฝั่ง
ผมหลุดไฟเขียวมาเนี่ย
เอาเอาเอาชนะเอาแต่ต้นมาไม่ ไฟแดงเนาะ
ครับผม
บอกว่าแล้วเรื่องเนาะ สวนเนาะ
ครับ
ประมาณนี้
อันนี้ผมมาทางตรงครับผมรถไฟเขียวมานี่วันนี้มีรถสงวนใช่แอร์ออกมาทางเลี่ยงเมืองครับสิไปโกซุมครับ
มันก็มาทางตรงกันมาเนี่ย
เมียนครับมาทางตรงครับพอดีหน้าเรามาทางเลี่ยงเมืองน้ำไอ้ไทยรถสงวนใช่มาก
เออสวนใช่ไหมเอารถบัสรถทัวร์เนาะ
ครับครับ
เราว่าสิ
ครับ
แล้วมันก็เลยต่ำกันนั่นนี่
รถสงวนใช่ไอ้พ่นครับวันนี้รถปิกอัพมาตามหลังเขาบ่พ่นเพิ่นเลยหาเขามา วันนี้ผมก็เลยส้น
เขาว่าคนนั่นไหน
แบบว่าเพิ่นเขามาแล้วรถเขาเนี่ยมันไหลมาเรื่อยๆมันมาค่ะเพราะว่ารถตามหลังก็ต้องมาเพราะว่าแล้วเพิ่นหักเขาเลยไหมคะ ประชันชิดนะคะ
มันเขาเล่าเขากระชั้นชิดหมดครับ
เขาแบบกระชั้นชิดนะคะคิดที่แรกคิดว่าแกจะเบรกแล้วทีนี้ แกไม่เบรกนะคะ
ให้สัญญาณแต่แล้วนะเราก็หยุด
มันก็มาตัดไฟแดงมันก็จะมาตับมาไก่เนี่ย
มาทางเดียวกันตัวนี้
แก
ผมหลุดไฟเขียวมาครับ
รถไฟเขียวมา
รถไฟเขียวมันก็จะมาตับกันนั่นไก่มันก็จะมาไก่
กับพอดีเราสีแซงขึ้นมาครับวันนี้มันมันสีสุดทางซีเลียนมันสีเป็นทางคูขนานเราเลยตัดหน้าเขามาเลยไหมครับ
เอามันเอาตับไม่ใช่
บ่บ่ต้องเบียด
เพราะเบียดมันจะต่ำทางเรื่องมันต่ำท้าย
แบบว่าที่กันมาดีนี่แหละจ้าแบบแบบเราก็แต่ที่มาดีๆว่าตั้งแต่เร็วกว่านี้นะ ที่มาดีๆได้ยินแต่เสียงครัวแล้วเอ้าเสียงหยังเนี่ยที่ยังรถหมุนแล้ว ได้
สีเต็ม
แต่เจ้าไหวของ
เนี่ยเรือแค่เบียดเราเบียดเบียด ทาง แล้วไทยมันต้องต่ำท้ายมันจะมาต่ำท้ายอันนี้ก็เขา
ขอโอกาสเพิ่มเติมคือ
ไปไป
เพศชายอายุประมาณห้าสิบปี